ค่ะ จอยนะคะปฏิตานะคะ เป็น Senior Recruitment Specialist นะคะที่บริษัท Tourism Thai Agency นะคะ บริษัทอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
อยู่ในกรุงเทพนะครับ
ตำแหน่งงานที่สนใจ search วันนี้เป็น Finance Manager นะคะ
โอเค เดี๋ยวตั้งชื่อตำแหน่งงานไว้ก่อน
เป็น
เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ช่วงการ post job ให้ดูด้วยคร่าวๆนะแล้วเดี๋ยวเราจะ
ครับ
searching ผ่านตัว one click
ใช่ฮะ
นะครับก็สามารถเริ่มต้นนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยก็ได้ครับ อันนี้เผื่อท่านอื่นนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองกดเริ่มต้นหาคนนะครับ อันนี้ต้องมีประสบการณ์ถูกไหมครับคุณจอย
ตำแหน่งนี้มี
ใช่ค่ะ
มีประสบการณ์โอเค
โอเค นะครับ Finance Manager นะครับ
ครับ
ค่ะ
อยากได้คนที่ทำตำแหน่งอะไรมาบ้าง ถ้า Finance Manager โดยตรงก็ได้นะครับมีตำแหน่ง
ครับ
Finance Manager ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็น
assist มาก่อนได้ไหมฮะ
Assistant ได้ค่ะ
โอเค
Assistant ได้นะฮะ Financial Control ได้ไหมครับ Financial Manager Tax Manager
อ๋อ เอ่ออันข้างล่างผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินได้ค่ะ
อ๋อโอเค
อันบนอันบนสุดได้นะครับ
ครับ
โอเค
ครับผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินได้ผู้ช่วยได้ครับ
อ๋อ ฮะได้ค่ะ
เป็น accounting เอาไหมครับ
ครับผม
หรือว่าเน้นที่ finance
ผู้ข้างล่างนิดนึงค่ะโทษทีนะคะ
ครับลงมาด้านล่างนิดหนึ่งครับ
ผู้ช่วยฝ่ายการเงิน
การเงินอ๋อก็คือจะโฟกัสไปที่ finance เป็นหลักนะฮะ
Finance เป็นหลักใช่ค่ะ
ครับ
Financial Controller Financial Advisor เอาไหมครับ ระดับ Director
เออไม่เอาค่ะเอาเป็นระดับ Manager
Manager
Financial Controller Advisor เอาไหมนะครับคุณจอย
อ๋อ Controller ไม่เอาค่ะ
เริ่มไม่เอานะครับโอเค
ใช่ค่ะ
ครับผม
ทีนี้พูดถึงในเรื่อง keyword บ้าง
ครับ
ของจอยมี skill หรือว่า requirement พิเศษที่อยากเจอในเรซูเม่ไหมครับ
จริงๆก็มีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขอเล่าก่อนว่าตอนนี้เราประสบปัญหาอะไรคือตอนนี้เหมือนเราต้องการหา Finance Manager ที่เป็น Industry ที่เป็น Real Estate หรือว่า Property Developer ค่ะซึ่ง
อืม
ตลาดมันค่อนข้างน้อยจนไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดใส่
ครับ
keyword เข้าไปอ่ะคนมันจะน้อยลงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ
ถ้าใส่ keyword จะน้อยลงครับ แต่ว่าถ้าในส่วนของ industry
ครับ
ถ้า industry เราอาจจะไม่ใส่ก็ได้คุณจอย เดี๋ยวเราไปกรองด้วยฟิลเตอร์เอา ว่าเราขอคนที่มาจากฝั่ง
ได้ได้
real estate ฝั่งอสังหาครับ แต่แต่ถ้าพูดถึงในเนื้องานนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
เนื้องานหรือว่า
อือฮึ
ลักษณะงานนะครับ
ที่เป็น skill ที่ต้องมีมีไหมครับ เผื่อจะได้ใส่ใน keyword
อ๋อ skill ที่ต้องมีได้เลยค่ะก็เป็น Finance ทั่วไปนะคะก็ทำพวก Budget
budget อ่าครับ
อืมโอเค
ค่ะ Forecast Cash Flow
ครับอ๋อ
forecast นะครับ โอเค cash flow อ่าได้ครับ
โฟกัส flow ครับ
ค่ะประมาณนี้แล้วก็ feasibility ค่ะ
feasibility นะโอเค
ค่ะ
ตัว keyword suggestion ด้านล่างมีตัวไหนที่ตรงกับที่ต้องการไหมครับ
เอาประมาณนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ประมาณนี้ได้เลย
น่าจะมานี้ก่อนก็ได้
ค่ะ
ครับ
อาชีพการเงินนะฮะ น่าจะตรงตัว
ครับ
ค่ะ
อันนี้ในกรณี post job นะครับ ก็สามารถไปเลือกทั้งหมดนะฮะ หรือยังไง adjust กันได้ แต่ว่าอันนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นมาก เพราะเดี๋ยวเราจะไป search กันนะครับสามารถเลือกแบบนี้ไปได้
ใช่ครับ
เลือกมากกว่าสายหนึ่งสายอาชีพได้ด้วยนะครับก็เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
สามารถถัดไปได้เลยครับ ตรงนี้
จริงๆอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ที่ตอนแรกมี keyword พวก real estate อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นวิธีการหนึ่งนะครับตอนครั้งแรกที่เรากำลังจะเริ่มค้นหาเราอาจจะหากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มอาชีพเดียวกันก่อนแล้วเราค่อยไปกรองผลลัพธ์ข้างในทีละขั้นตอนนะครับซึ่ง
ค่ะ
ฟังก์ชันของการกรองก็สามารถกรองได้จริงๆนะครับ
อันนี้ในกรณี post job นะครับ เมื่อสักครู่เป็นการจับกลุ่ม อันนี้ก็ถ้าสมมติคุณจอยไปโพสต์ก็สามารถเช็คจำนวนได้ว่ามันไปเจอกี่คนจับกับใครบ้าง
ใช่ ใช่ครับ
แต่ยังไม่ใช่ search อ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาต
อ่าใช่
ผ่านตรงนี้ไปก่อน อันนี้ก็เจอประมาณเนี่ยหมื่นหนึ่งหมื่นสองกว่าคน
เป็นวิธีการ เหมือนจะทำให้เราเห็นฐานข้อมูลก่อนว่าในสายอาชีพนี้ครับที่เข้าข่ายตรงกับที่เราอยากได้เนี่ยมีอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วกับอีกวิธีหนึ่งก็คือเดี๋ยวเราจะไป
ค่ะ
search เพิ่มเติมแต่ก่อนจะไปถึงขั้นตอนนั้นก็จะมีอีกหนึ่งหน้าที่จะมีข้อมูลบางอย่างที่เราสามารถใส่เพิ่มเติมได้ในการโพสใช่ไหมครับน้องป๊อป
ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวอาจจะถามเรื่องวุฒิการศึกษานิดนึงครับคุณจอย
ครับ
อันนี้เอาปอตรีขึ้นไปไหมครับ
ใช่ค่ะปอตรีขึ้นไปค่ะ
ไปขึ้นไป
ปอตรีหรือหรือสูงกว่านะครับพื้นที่ทำงาน
ครับ ที่ ในกรุงเทพเลยไหมฮะ
ในกรุงเทพใช่ค่ะ
ครับ
ครับเป็นกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็เงินเดือนอันนี้บอกคร่าวๆก็ได้ครับ เป็นเป็นเรท
คร่าวๆได้ก็หนึ่งร้อยถึงร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อย เค ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เค ครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวอันนี้เรา
จริงๆโดยส่วนตัวชอบระบบตัวนี้นะครับโดยส่วนตัวเลยบอกว่าเวลาที่เราเราใส่ข้อมูลลงไปเนี่ยอย่างน้อยเบื้องต้นเนี่ยเขากรองในการทำ job post เนี่ยก็กรองกลุ่มคนไว้ให้เราเบื้องต้นครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้ากรองในส่วนของสามส่วนเมื่อกี้มันจะ scope down ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่
เช่นเงินเดือนหลุดจาก range อะไรเงี้ยจะเหลือหนึ่งหมื่น
ครับ
สองอ่ะทีนี้
ขออนุญาตเพิ่ม range เงินเดือนนิดนึงประมาณแปดสิบถึงร้อยห้าสิบก็ได้ค่ะเผื่อว่าจะ
ครับผม
สิบถึงร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ
โอเคได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้
โอเค
ได้
เดี๋ยวเราไป search กันอีกทีหนึ่งคุณจอยอันนี้เป็นตัวอย่างของตัว
ได้ได้ค่ะ
job post นะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เรากดข้ามไปปุ๊บ
ครับ สมมุติว่าเราโพสต์เรียบร้อยถึงเวลาที่เรามาลองหาคนด้วยเทคนิคของเราเองแล้ว
นะครับ อ่าโอเค ไม่เป็นไร ถ้าระบบมันอาจจะมีปัญหานิดนึงก็เดี๋ยวกด Super Search ก็ได้ครับทีมงาน
ใช่ครับตำแหน่งคือ Financial Manager นะครับตอนนี้
ค่ะ
เข้าสู่ระบบ Search ของเราทำ keyword ก็จะคล้ายๆเดิมเมื่อสักครู่นี้ถูกไหมฮะ
ค่ะผู้ช่วยได้
เป็น Financial Manager Assistant Financial Manager ได้
อืม ค่ะ
Keyword Budget
Budget
Cash Flow
Cash flow forecast
นะครับ Forecast ครับผมเราใส่คร่าวๆไว้ประมาณนี้ก่อนพอเข้าไปสู่ระบบแล้วเราอาจจะเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ด้านในด้วยนะครับไปดูผลลัพธ์เบื้องต้นกันก่อนนะครับ
ถ้าเรื่องที่ serious จะเป็นเรื่อง industry
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับคุณจอยอ่า
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคอ่าขึ้นมาคนเดียวกันในระบบโพสต์งานเลย โอเค อย่างนี้คือเป็น
ครับ
corporate finance manager
ครับ ครับ
ครับ ดูเรื่อง cash flow feasibility นะฮะ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวดูเรื่อง keyword กับตัวนี้กันก่อนนะฮะ แล้วก็สไลด์ลงมานิดนึงครับ
ครับ
โอเค finance accounting manager นะ
ครับ
ผมว่าชื่อตำแหน่งกับพวก wording keyword น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะติดเรื่อง industry นะครับคุณจอย
ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
เมื่อสักครู่มีเรื่องฐานเงินเดือนด้วยถูกไหมฮะ
จริงๆต้องระบุก็ได้ค่ะ Open ไว้ได้ค่ะ
เอา open ไว้ก่อนนะครับไปดูประเภทธุรกิจเป็นอสัง
อ่าโอเค อสังหาริมทรัพย์อย่างเดียวเลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยงั้นเดี๋ยวดูผลลัพธ์นิดนึง
ครับ
น้อยลงแน่นอน แต่ถ้าเรา search ก็น้อยก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเราก็อยากเจาะจงไปเลย
ครับ
อือฮึ
ไม่ใช่นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเค เหลือสามร้อย
ค่ะอือฮึ
กว่านะครับ
ค่ะ
จะต้องเป็นคนที่เคยผ่าน real estate มาเดี๋ยวผมลองดูทีมงานกดดูเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับคนแรกเพิ่มเติม
เห็นไหม keyword ทั้งหลายที่เราคีย์ไว้ก็ยังมีโชว์อยู่ให้เห็นนะครับ
อืมเคยผ่านอสังหามาก่อนเจ็ดปี
อือฮึ อืมอืม
นะฮะปัจจุบันอาจจะ
ค่ะ
Move Industry งั้นเดี๋ยวลองดูคนต่อไปก็ได้ครับ โอเค สองคนแรกเหมือนจะเป็นอสังหาที่เดิมอ่ะเดี๋ยวลองสไลด์ลงมาก่อนก็ได้ครับ โอเค อสังหา โอเค ตรวจสอบบัญชีอสังหาริมทรัพย์ โอเค
ครับ
อ่า อย่างคนนี้น่าจะอสังหาตรงนะครับ
ครับ ใช่ครับส่วนใหญ่หน้าของเรซูเม่ที่เป็น
ค่ะ
candidate วันนี้มุมขวาของแต่ละท่านจะเห็นใช่ไหมครับว่าเข้าสู่เมื่อวานนี้เองนะฮะ
อ่าใช่ครับ แต่เดี๋ยวเพื่อความชัวร์ลองใส่เงินเดือนให้คุณจอยด้วยก็ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวลองใส่เงินเดือนให้คุณจอยนะ
ครับ ใส่เข้าได้
ได้ค่ะ แปดสิบ
ถึงร้อยห้าสิบนะครับ
ร้อยห้าสิบค่ะ
โอเคดูผลลัพธ์วันนี้กรองกันมาหลายชั้นเลยทีเดียวนะครับด้วยเครื่องมือในการกรองแบบว่าที่สามารถคัดกลุ่มคนได้ตรงกับที่เราต้องการเลยเมื่อสักครู่นี้
อือหือ
อ่า
สามร้อยกว่ามาเหลือประมาณแปดสิบเอ็ดเรซูเม่นะครับ
อืมนะครับ คือถ้าเราใส่อย่างเงี้ยคนที่รับน้อยกว่าก็ไม่ขึ้น
ครับ
แต่คนที่รับเยอะกว่าก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่
ก็จะต้องเป็นคนที่รับอยู่ปัจจุบัน แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับ
ครับ
อย่างคนนี้นะฮะ ก็จะมาจากธุรกิจอสังหา
คนนี้
ดู cash flow forecast นะฮะ
อือ
ครับ
budget system
หือ ค่ะ
บี โอ คิว นะครับประมาณนี้step หนึ่ง
keyword ประเภทธุรกิจก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ
แต่ผมเสริมนิดนึง ถ้าบางทีเรา search ขึ้นมาแล้วอสังหามันเป็นงานก่อนหน้า จะใส่ keyword ย้ำไปอีกทีนึงก็ได้ครับอ่ะเดี๋ยวลองทีมงานลองเพิ่ม keyword เข้าไปนะครับอาจจะใส่
ครับ
real estate นะครับแล้วก็ที่คุณจอย
ครับ
mention คุณจอยพูดถึงเรื่อง property
Property Developer
property developer นะฮะอ่ะ
ค่ะ
อสังหาริมทรัพย์ property
อาจจะเป็น property dev อ่าโอ เค
real estate ครับ
อือหือ
ที่
ข้างบนก็ได้นะคะเห็นภาษา
เมื่อสักครู่บรรทัดแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมอสังหาริมทรัพย์ครับ
ภาษาอ่า อ่าฮะ
ประมาณนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมลองใส่ไปประมาณนี้แล้วลองเพิ่มเข้าไป
ครับผม
คือถ้าเราใส่ keyword ไปหลากหลายจำนวนมันไม่ได้น้อยลง มันจะนับเป็นเบอร์นะครับ
ครับ
อ่าโอเค ทีเนี้ยระบบอาจจะ priority คนที่เป็นอสังหามากๆขึ้นมาก่อนด้วยนะครับ คืออาจจะใส่พวกเนี้ยฮะ real estate system อยู่ใน
ครับ
keyword มันก็จะทำให้เจอชัดเจนขึ้นมากกว่าตัวฟิลเตอร์
ค่ะ
อย่างท่านแรกนี้ Corporate Finance Manager แล้วก็อยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับ
โอเค
อ่าโอเคนะครับ แต่คุณจอยดูแล้วประมาณนี้จริงๆผมว่าประมาณนี้น่าจะเป็นวิธีการ
ครับ
search ของตำแหน่งนี้ครับ แต่คุณจอยคิดว่าเป็นยัง
ครับ
อือหือ
ไงบ้างตรงหรือยัง happy หรือยังครับ อยากเพิ่มเติมตรงไหนไหม
จอยว่าก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดไป search จริงๆอาจจะไป search ในส่วนของชื่อบริษัทที่เราต้องการเข้าไปสมมตินะคะ
<laughs> ครับผม
อ่าอันนั้น อันนั้นทำได้ แต่อันนี้รบกวนคุณจอยใส่เองหลังไมค์
ค่ะ
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ทำได้แล้วก็ตรงแน่นอน
ค่ะค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผม